พี่รักครอบครัวเว้ย โอโคราชก็ชอบไปนวดแล้วก็ลืมของไว้นะครับ
อะไรนะ ลืมนาฬิกา
คอมเมนต์ฮะ
ลืมนาฬิกา ผมอ่ะ
เองเหรอ เองลืมนาฬิกา เฮ้ยจริงดิ
ลืมไปบ้าน
อ๋อลืมไว้บ้านพี่ก็ลืมนาฬิกา
ลืมไปบ้านเหรอ
ฮะ
ลืมไปบ้านเหรอ
เออลืมไว้บ้าน
ลืมไปร้านนวด
อ๋อจะโอดูกาลิมวันเสาร์นี้เด้อทีเด็ดกาลิม นี่กาลิม
ครับ เขาว่าอะไร ใคร เทสอะไร ก็บอกพรุ่งนี้
ใครที่หนึ่งในค่าย
ขอเรียกไป test อีกรอบหนึ่ง
ที่หนึ่งในค่ายก็เป็นวันฉลองอยู่แล้ว รู้มือกันอยู่น้องๆ
ก็พี่อ๋อลูกพี่บอกให้มึงทวนมึงบอกไม่ไหวแล้ว
นี่ก็
รู้มากเงี้ย
ที่ค่ายนี้มีแต่ยอดมวยทั้งนั้น
แต่พี่บอกว่า
นี่ก็เป็นก้าวหน้า
ได้เลยแล้วเนี่ย 10,000 กำลังใจให้เลย
พี่เบียร์
เออแต่ว่าเมื่อเช้าหนักไหมครับ
FC ก็ถามมาว่าใครเบอร์หนึ่งในค่าย
ใครเบอร์หนึ่งในค่ายอ่ะ
พี่เบียร์ได้ฉีดไหม
ไม่ครับผมธรรมชาตินะพี่
ไม่ฉีด พี่เบียร์ธรรมชาติ
ผมแค่ธรรมชาติก็เหลือเฟือแล้วพี่
เหลือเฟือแล้ว
ครับผม
ธรรมชาตินี่ก็ไม่ไหวแล้วเนาะ
ไม่ไหวแล้วพี่
โอ้โหนี่ก็เป็นพี่เบียร์แล้วก้าวหน้านะ
อันนี้ไงฉีดอ่ะ
โอ้โคราชบอกยามีนยังรู้เลยยามีนนี่คนฉีดนี่คือยามีนเลยยามีนกี่เข็ม
ไม่ฉีด
ฮะ
ไม่ฉีด
ฉีดไหม
ไม่ฉีดบ้าไปเชื่อเขาฉีดบ้าอะไรพูดกันเดียวนิดนึง
เอ้ยเองรู้ได้ไงว่าพี่ลืมนาฬิกาวะ
พี่เคยบอก
ฮะ
พี่เคยบอก
มั่วเองมั่วแล้ว
เอาพี่เคยบอกผมอ่ะ
เป็นเมืองไทยนะครับเมืองไทยเห็นสวัสดีครับเห็นรายการขึ้นแล้วนี่หว่าเนาะ
ครับ
กับใครนะ
22ก็ยอดเล็ก
โอ้โหยอดเล็กเพชรสมัยมวย5 ยกเคยต่อยกันไหม
ไปต่อยสองครั้งครับ
สองข้างเนี่ยเป็นไง
ชนะอยู่ครับ
ชนะทั้งสองข้างเลย แต่นี่ก็เป็นนวมน้อยเนาะ
ใช่
นวมน้อย
ก็
สไตล์วัน
อะไรแตกต่างแต่ว่าก็สู้เต็มที่
ก็ กังวลลูกไหนไหมกับยอดเล็กเพชร
ก็มี ก็ ไม่กังวลตัวเขาเท่าไหร่ครับแต่ก็ ตัวเองอะว่าตัวเองจะสภาพได้ดีขนาดไหน
ร่างกายเราก็
เพราะว่าเขา
ไม่เหมือนช่วงนั้นใช่ไหมเต้
ผมดูฟอร์มเขาแล้วก็ เขาก็ อยู่ประมาณนั้นอยู่แล้ว ผมอยู่ที่ตัวผมมากกว่า
อยู่ที่ตัวเราเนาะ
ครับว่าเราจะไปได้ดีขนาดไหน
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้เมืองไทยด้วยนะครับเมืองไทยกับยอดเหล็กเพชร ภาค3แต่เป็นสไตล์แบบว่า วันลุมพินีนวมเล็ก
มันเป็นแบบใหม่ด้วยครับ
<laughs> นะสู่ไปเต้ครับผม อ้าวนี่ก็เป็นนนทกิจ
ครับ
สวัสดีครับโอ้โหนี่ก็เป็นยอดมวยเมืองโคราชครับ ร่างกายไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ได้60% 70%แล้วครับ
60-70แล้วเนาะ
ครับผม
อีกประมาณ
เดือนหน้าน่าจะมีรายการแล้วครับ
เดือนหน้ารายการน่าจะขึ้นเนาะ
ครับผม
พอดีเลยเนาะ วัดกันไป
ครับ
เป็นนนทกิจนะครับ ยอด เขาบอกเป็นนอนทับหนังสือพิมพ์มาเนี่ย
นี่ความชอบครับ
ชอบเนาะ
ศิลปะบนเรือนล่าง
ศิลปะใช่ใช่ใช่ เรียกว่าศิลปะบนเรือนล่างนะครับมาแล้วแต่คนชอบนะครับ ว่ากันไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นแลมโบ้เมืองระยองครับโอ้สวัสดีครับโชคปรีชาหยุดไปกี่ปีครับน้องชาย
5 ปีครับผม5 ปี
5 ปีคิดถึงพี่หลองเลยกลับมา
ใช่ใช่
โอ้พี่หลองปากเหม็นไหม
ไม่ปลาร้าเหม็น
อ๋อปลาร้าเหม็น
ไปแล้วตอนนี้โสดแล้วโสดแล้ว
อ๋อตอนนี้โสดนะครับโชคปรีชา โสดอีกแล้วนะครับโสดภาคไหนเนี่ย
ฮะ
โสด
อันนี้โสดภาคสุดท้ายแล้วโสดจริงๆอยากหาคนจริงใจครับ
สุดท้ายโสดจริงๆนะครับโสดจริงๆอยากหาคนจริงใจนะครับโชคปรีชา น่าจะคิดถึงพี่หลองก็เลยกลับมาชกมวย ก็มาซ้อมที่ค่ายพีเค โอ้ ภาคสุดท้ายนะครับ
สู้แน่นอนครับผม
ครับผมสู้แน่นอนครับแลมโบ้เมืองระยองโอ้ยกับพี่หลองนี่เหลือกี่วิวันนั้น
5 วิ5
ล่าสุด
วิ
5 วินะยก5โอ้โห เชื่อไหมพี่กลับมาบ้านแล้ว จ่ายตังค์เข้าไปแล้ว ลอง21ไว้ ยอมจ่ายแล้วกลับมาถึงบ้านเขาโทรให้ไปเอาตังค์10,000 <laughs> ลองไป500 21อันนี้เรื่องจริงนะโอ้โหเหลือเชื่อนะวันนั้นโชคปรีชากับวันฉลองนี่ถือว่าไฟที่แบบน่าจดจำอีกไฟหนึ่งเลย <laughs> ในค่ายพีเคเคยต่อยกับใครเดิมเนี่ย
อะไรครับ
ในค่ายพีเคเคยต่อยกับใครเดิม เคยต่อยกับใครบ้าง
ไปฉลองนะครับ
วันฉลองคนเดียว กับพระจันทร์ฉายก็ไม่เคยเนาะ
ไม่เคย
ไม่เคย โชคปรีชานะ อันนี้ก็โอ้ มวยที่ค่ายพีเคนี่เยอะมากนะ เยอะมากนะ เป็นซ้อมเสร็จเตะเป้าเสร็จก็เล่น weight training นะครับ ใครพานักมวยไปฉีดหำครับเอาอีก พานักมวยไปฉีดหำกับอาจารย์เทนครับอาจารย์เทน อาจารย์เทนนะครับชอบพานักมวยไปฉีดนะครับ ที่ค่ายพีเคนี่มีแต่แกแล้วครับพาไปฉีดไปฉีด
ประมาณ 1 ทุ่มอาบน้ำรอเลย
ก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชม วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มวยชอบวันนี้ก็ชอบไปที่ฉลามทอง สิงห์มาวิน ชอบมากครับวันนี้ ใครยังไม่มีที่เชียร์มวยก็ฝากไว้ด้วยครับ @pk118 หน้าเฟซผมที่ผมโพสต์หน้าเฟซเข้าไปหน้าเฟซแล้วก็เลื่อนลงไปในคอมเมนต์นะครับ ผมจะปักลิงก์ไว้อยู่ ทางเข้าอยู่ตรงนั้นนะครับกดลิงก์เข้าไปนะครับ ไอ้พันเอกพันโทนี่ก็รู้สึกว่าจะแอคครับพอโตขึ้นมาก็จะแอคจะขี้เกียจเดี๋ยวมันต้องโดนฝ่ามือผมสักทีหนึ่ง
โอเค 1 ทุ่มเจอกัน
ทักทายภาษาอังกฤษอ๋อบราซิล บราซิลโอเคบราซิล
เลี้ยงด้วย หมดแล้ว
มีพิชิตชัยโอ้โหแต่ละคนนี่ ตึงๆทั้งนั้นนะครับ ไอเบียร์น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งครับไอเบียร์เนี่ยไอเบียร์เนี่ย เสื้อกล้ามเบอร์หนึ่ง ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ เพราะผมจบสูงนะผมจบชั้นสี่คอมเมนต์ภาษาอังกฤษเข้ามาก็ sorry นะครับ sorry ขออภัย I no speak English นะครับ